สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโอ๊คจะไปดูบอลนะครับวันนี้เราจะมา ชมเกมครับระหว่างชลบุรี FC ปะทะกับ True Bangkok United นี่ก็เช่นเคยครับบรรยากาศนอกสนามนี่คือสนามชลบุรีสเตเดียมนะครับ ข้างหน้าสนามก็จะมีร้านขายของนะครับมาอุดหนุนกันได้นะครับหลายร้าน แต่เดี๋ยวผมขอหาอะไรกินก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยกัน นี่ทุกคนคืออาหารที่ อยู่บริเวณรอบสนามลูกชิ้นโอวัลติน มาม่า ไส้กรอก ครบ เราจะนั่งกินตรงไหนนะครับก็คือบริเวณ รอบสนามก็จะมีสวนสาธารณะอยู่นะครับ มีที่นั่งกินด้วย นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับนี่โอ้โห ดูท้องฟ้าวันนี้ดิ ตกแน่แน่ นี่คือบรรยากาศในสนามนะครับตอนนี้สายฝนโปรยปลายลงมา ก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้ฝนตกโปรยปลายลงมาแต่ว่าไม่ได้แรงก็เป็นบรรยากาศ การซ้อมของนักเตะอยู่นะตอนนี้นะครับแล้วก็โฆษกในสนามยังไม่ประกาศรายชื่อแต่ว่า ทางระบบออนไลน์ใน Facebook IG อะไรเงี้ยประกาศรายชื่อเรียบร้อยแล้ว ทุกคนเห็นไหมตรงนี้เสื้อขาวๆนี่ก็คือทีมชลบุรี FC นะครับกำลังซ้อมอยู่ส่วน ตรงนู้น True Bangkok United เดี๋ยววันนี้เราจะมาถามก่อนว่านี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษ
เชียร์อดิศักดิ์
เราไปดูประกาศรายชื่อผู้เล่นกันนะครับ
ผู้เล่น11คนแรกของสโมสรชลบุรี FC ผู้รักษาประตูหมายเลข1เควิน เรเมโดซา หมายเลข30ณัฐนันท์เบี้ยสำริดและผู้เล่นหมายเลข99วูเกอร์วาเลเกน ทีมลงสู่สนามครับสโมสรชลบุรี FC และสโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ด
เตะทั้งสองทีมมันจะลงสนามแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะยืนตรงเคารพเพลงชาติไทยนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เดี๋ยวเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยว เราจะไปดูเกมในสนามพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวแต่ว่าผมก็จะตัดให้เป็นฉากๆเหมือนเดิมนะครับฉากที่ได้ลุ้นอะไรเงี้ยหรือว่าฉากได้ประตู
15 นาทีแรกชลบุรีเอฟซี
ครึ่งแรกแล้วทุกคน 0-0 เกือบได้แล้วก็เกือบโดน เดี๋ยวครึ่งหลังมาลุ้นกันต่อ ตอนนี้เริ่มครึ่งหลังแล้วเดี๋ยวเราไปดูครึ่งหลังกันนะครับ ลูกนี้แหละครับทุกคน
สโมสรชลบุรี FC ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นนำผู้เล่นหมายเลข 10 ชานรงค์พงศ์ศรีแก้วออก และส่งผู้เล่นหมายเลข 80 ชยธรเทพสุวรรณวรลงเล่นแทน ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง 7 นาที